ไป Retail Row ทำ quest ต้องใช้ปืนพกทำ damage ใส่คนหนึ่งร้อย สามสองหนึ่ง
ยิงเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้
อะไร แคคเกอร์กูมันลองว่ะ ขออีเวนต์ฮาโลวีนแบบสนุกสนุกได้ไหมไอ้เหี้ย
พอร์ตเนี่ย
โอ้ยเหี้ย เอา
ตีทำอะไรตีจะให้มันเป็นแบบเรนโบว์ซิกันนะ
ไม่ไม่แบบเมื่อก่อนเนี่ย
เมื่อก่อนก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาแบบ เหี้ยนั่นกลับมา
มันก็เหมือนเดิมอะตีแค่ซอมบี้เปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างแค่นั้นเองอันเก่าเป็นแบบอ้วนๆอ่ะมันอ้วนแล้วก็แบบมีแบบผอมๆแต่แบบใหม่มันเป็นแบบคล้ายๆโครงกระดูก
มีคนลงปะวะ
เอ๊ะวันนี้วันนี้เคยเดี๋ยวละ เคยใส่อ่ะ
แล้ว
อ๋อไอเทมนี้ไม่ทำเนี่ยทำ
เพนนีกูทำอย่างวะเนี่ย
ทำแล้วเพนนี้ทำครบแล้วทำมันก่อนอันนี้นั่งทำยังไง
อ๋อ
ไปตีเตียงกัน
นี่ไงตีเตียง
ใช่ตีที่ไหนอีสาน
เหลืออีกสองเตียง ทำเตียง เตียงสอง เหลืออีกเตียงหนึ่ง
เอาละเอาละ ที่ก็เจอบล็อกฟ้าเนี่ยเอาพกกูไปก็ได้
โอเค
จะได้ยิงคนได้
ได้เลย มีปืนพก double พก เออ
ดูนี่นะ
อ่ะฮะ เกมนี้กูชอบตั้งปืนแบบ อันแรกสุดเป็นปืนยิงง่ายไอ้เหี้ย <laughs> ไม่รู้ทำไม ติดไปละ ต้องเอา snipe ไว้อันแรกไม่ใช่เอ้ยคนคนคน ไอสัตว์เอาเหรอ
เดฟเดพูเดพู
โอ้ อะไรอะไร
เนี่ยกูขอบ้างนะดูว่าอยู่ไหนอ๋อนี่ไงไม่ใช่ละคน น่าจะหลังตีนะได้ยินเสียงข้างหลังอ่ะ
นั่นไงเพื่อนแม่งอยู่ไกลๆด้วยไง
อ่ะฮะ เดี๋ยวกูช่วยตีกันมันน่าจะมีคนอีกคนนึงอยู่
อือฮึ
เดี๋ยวได้ยินเสียงปืนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรเนี่ย
ก็ดีก็ดีเดี๋ยวนะ
กูกูตั้งเป็นปุ่มเดียวกันนะตีกูกด F เป็นชุบทั้งชุบทั้งยกเลย
อ๋อ
กูไม่ชินอ่ะ แล้วก็เวลาเปิดของมาตีมันเป็น E ใช่ไหมกูปรับเป็นตัวตัว F เออลืมให้เกาะอาตีอะไร คุณพกอยู่หน้าบ้านตอนนั้นอ่ะในตอนเนี้ย
นี่นี่กูเก็บละ ไป
โอเคสวย
ปาระเบิดใส่แม่งไอ้เหี้ยยัดระเบิด
ไปยิงแม่งก่อน
แหมยิงกันมันเลยนะ
ตีไปตรงนี้มีก่อนนะ
โอเค
ต้องต้องได้ออกเนี่ย มันยิงมันตายแล้วตี
โอเคมีคนมีคนกูเห็น
ร่วง
เฮ้ยเฮียกูปาระเบิดไป
ตีเศษตีเศษ
มีอีกปะ
มาแล้วมาแล้ว ตายมาแล้วเกลี้ยง
สัตว์มาทำเฮียอะไรแถวนี้ ไอ้ตรงนั้นมีขายตู้ยาไอ้เหี้ย ตู้ยา ขอแบนเดดก็ยังดี
ซอมบี้
เฮ้ยคนคนใช่ปะ
ไม่ซอมบี้ซอมบี้กูยิงไปละ
สัตว์ ได้ยินเสียงเฮียอะไรกูนึกว่าคนหมดเลย
เนี่ยตีนี่ไงไอ้ฟ้านี่จำได้
ทำไง
ดูดิ
อ๋อเอ้ยเห็นละเห็นละ <laughs> เห็นละ
เวทเรากันนะ
เออ ยังคงความเป็น original ไว้
ผู้คอมเมที่นี่เดี๋ยวบางที่ยังไม่ถูกออกแถมนี่แบบมีชื่อเลยนะแบบรีเทลโหลด
อืม
ชื่อที่เราเคยลงนี่หายไปหมดละ ไอชิปตี้ชาร์ปอะไรเนี่ยเหมืองเนี่ยหายไปละ
อืม
เดี๋ยวตรงนี้มันคืออะไรทำไมกูมีแสงเนี่ยตีตีเห็นแสงมา
เห็นเห็น
คืออะไรอ่ะบักเหรอ
อ๋อนี่ไงกระป๋องสี
อ๋อ หมึก หมึกหมึก เดี๋ยวนี่เสียง
อุ้ยอุ้ย เอาเหรอไอสัตว์ฮะเอาเหรอ
กูก็ว่าได้ยินเสียงใครเปิดประตูวะ
แปลกๆไอ้เหี้ย
<laughs> เออกูก็ว่าเสียงใครเปิดประตูเมื่อกี้
สัตว์ เหี้ยนี่นะ
ตอนนี้ที่นี่ไม่หมึกเลยเนี่ยเพิ่งรู้ ปีด้วยของในขายเกาะออกกลางปะ
น่าจะมีมั้งเอ้ยมันมันมีขายแค่เลือดอันใหญ่อะ
นะ อะไรใหญ่มา อะไรใหญ่ก็ดี
อืม อืม อ่ะ
สต็อกไว้สองอัน
นี่ไงเลือดอันใหญ่
กูสต็อกไว้สองอัน
เฮียกูต้องมาพกปืนพกอีก ทำ damage กี่ damage แล้ววะ ดูไงวะเหี้ย
ที่ตียิงคนด้วยดับไอ้นี่อย่างพวกอย่าง
ทำไงขอดูกัน อ๋อ ไอ้เหี้ยเจ็ด damage ไอ้สัตว์ เลิกคุยแก <laughs> เจ็ด damage
เอาพวกกินมัน
ด้วยปืนพก ขยะชิบหายไอ้เหี้ยปืนพก
อ่าเนี่ยจะเกาะกลางละ
เป็นปืนที่ไม่น่าใช้ที่สุดละ ก็ดีกว่าไอ้เหี้ยฟาร์มัส
มันมีพวกพวกทองเลยเมื่อก่อน
Desert Eagle เมื่อวานกูโคตรโหด
ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะที่นี่เนี่ย
มันโคตรแรงไอ้เหี้ย
ไอเมืองนี้ไม่เป็นเมืองที่อยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยไม่ติตอนที่แบบเป็นมา Fortnite เวอร์ชันแรกอะ
อ่ะ
เนี่ยกูจำได้ไอไอตอนเนี้ยคือคือ trailer เว้ยเนี่ยไอไอร้านเราเนี่ยมันคือมันคือ trailer ที่ว่าโดดลงมาแล้วว่าเจอคน
จริงๆกู ถ้า quest ทำ damage เฮ้ย อ๋อ ถ้า quest ทำ damage กูไปยิงใส่
ยังไงนะ
bot ก็ได้นะอ้าวเหี้ย
ใช่บอทได้เหรอะ
น่าจะได้มั้ง ขอดู
ก็ลองกดกดเลยเรื่อยๆถ้าถ้าได้ก็ได้อ่ะ
ใช่ใส่พวก ไอ โอ อะไรเงี้ยเพราะว่าวันนี้กูไปดู YouTube มาเห็นเขา แม่งแม่งเป็น quest ให้ทำปาระเบิดใส่ ทำ damage อ่ะเออ แล้วกูเห็นมัน
เฮ้ยเมีย ไหนดอกดีกว่า
อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ดูทางไงดูกันแมป
อ๋อ มันมีกล่องด้วย อันนี้คือเราไป airdrop อ๋อ เร็ว ก่อนที่มันจะมีใครมาช่วงชิง ช่วงช่วง
เพราะก่อนน้ำมันแล้วมันรถฟอร์ดเยอะเลย ที่มีเกาะกลางเลย
กูเอา เฮ้ยอาร์
โอ้อาร์จี
พี จี เจ
สวยเลยผมชอบ ตรงนี้มีไอ้นี่ตีที่ป่าให้เก็บไหม
อ่ะฮะ
กูมีกูมี med kit กันหนึ่งแล้วเกาะเหล็ก เออไม่ได้เก็บ แล้วตีไปที่อื่นเดี๋ยวที่นี่คน
ไป
อาจจะมา เอ้ยกูเพิ่งสังเกตเวลาขึ้นรถไอ้นี่มันไม่มีเพลงเลย
ใช่
เฮ้ย airdrop ข้างหน้าตี แต่ว่า airdrop
เอาอย่า airdrop airdrop เร็ว
เนี่ย
เฮียนานนะ
สร้าง ใช่ใช่ใช่เหรอใช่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  มันเปลืองอะ แม่งถึกมากเลย airdrop ได้ตั้งสองพันกว่า
quest ขึ้นไหมวะไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยไม่ขึ้นไอ้เหี้ย เฮ้ย ไวอยู่แล้วเนี่ย
ออกมาดิ อ่ะตกมาวันนั้น
มาละ ลงมาเร็ว อะไรวะอ้าว ไอ้เหี้ย
ที่เราไปยืนค้างมัน
บั๊กงี้ยังไม่แก้อีกอะเนี่ย เฮ้ยซองดำขอนะ
เออ เตียวสุดนะ
มีมีมีสิบสามนัด ไป พอใช้ได้อยู่
จริงๆเราอยู่ในวงตอนเนี้ยไปไหนดีวะเนี่ย ถ้าแบบกูตอนนั้นเวลาตี ตอนนั้นที่กูทำกูทำอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
เนี่ยอยู่กันในเนี้ยค้างไว้อะ <laughs> เอาดูว่าแรงเกิน
ไม่แต่กินไอ้เหี้ยนี่มันแรงเกิน
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวกูออกจากไปในนี่ออกจากการเป็นผี
นี่ไงกูบินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูลอยวันนี้เองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนยิงกูคนยิงกูตรงนู้นตรงนู้น
โอเคโอเคโอเค หายไปไหนวะ
ไม่รู้ตรงนั้นอะตรงที่กูยิงกูฝั่งนั้นอะ
มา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 
ใช่ปะตี
ไม่เจอ
กี้ไม่ยิงตีอยู่เลย
ยังไม่เห็น
นี่ไงเห็นไหมมันมีมันมีที่สร้างแสดงว่ามันหนีไปละ เอ๊ะกูได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้
ไม่อยู่ไหนวะ
หนีไปแล้วยิงกูแล้วก็หนีไปเลย ไม่รู้ว่าตีเสียป่ะนะ
เฮ้ยนั่นไงกลางเมือง
หายไปแล้วก็นี่ไงตอนนั้น ตอนนั้นตีตรงลงทุกตรงลงทุกตรงลงทุก
โอเคโอเค ล้มล้มเอ้ยขอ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 ทำอะไรเมจได้ไหม
ทำดีครับพี่ไม่ไม่เร็วขึ้นมานะเดี๋ยวลองลองทำดู
โอเคโอเคแปดเอ็ดแปดเอ็ด
เดี๋ยวเรียกข้อมูลได้ตีเรียกข้อมูลกัน
โอเค ที่ข้อมูลในสัตว์เพื่อนมึงอยู่ไหนเฮีย
อยู่ไหนวะ
แหม ไม่รู้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่บนเขาอยู่บนเขา
บนเขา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  ตายตายตาย
เอาไอ้เฮียมันมาอยู่นี่แล้วอ่ะ มานะ เอาอ่ะ <laughs> เฮ้ยปืนพอกูเสียสักที
ไม่เตะ ไม่เตะสักอย่างเดี๋ยวจ้ะ
เสร็จละ ยังไงทรมานที่ไผ่
ตีตีติดปลาแล้วนะปลาปลาด้วยกัน
โอเค อ๋อ ลืม
มาที่นี่ทำไมนะอ๋อใช่เมื่อกี้เห็นยางนี่หว่า ทำ quest ยาง
เอาเควสยัง ยิงเหรอเนี่ย
กูต้องเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตกใจเลยกัน
คนเหรอ
ไม่ซอมบี้
อ๋อ
ตอนแรกกูนึกว่าคนออกมาจากถังขยะ ไม่งเมื่อกี้แทบจะนี่เลย กูกูต้องได้วิญญาณสามสามรอบดิ เด้งวิญญาณสามรอบ
อ๋อ เดี๋ยวหาให้นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไง
ไม่เสร็จละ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 
อ๋อ เสร็จละ
อ่ะละ สักที่ตกใจเลยยี่ซอมบี้ออกมาจากถังขยะ
บางทีมันก็เยอะเกินด้วยไอ้เฮีย
ตีมีกระสุนเอไอป่ะ กูมีร้อยนัดเองอะตอนเนี้ย
อะไรวะกระสุนเหรอ
ไอ้อะ
เอ อาร์ กูมีร้อยแปดมามามา
อืม ไม่ไม่ไม่เท่าเท่ากันไม่เป็นไรก็ได้ กูใช้ อาร์ พี จี เอา ไอ้สองคนนั้นมันก็ไม่มีกระสุนให้เลย
<coughs> หา ต้องฟาร์มแล้วล่ะ
เนี่ยฟาร์มที่เนี่ยฟาร์มแล้วแหละ ถ้าเจอคนว่ะ จะไปหาช่วย
โอเค เราหมดหมดสิทธิ์บินตรงนั้นแล้วเฮียถ้าเมื่อกี้ยังบินอยู่ โดนวงแดกไปแล้ว เฮ้ย มีปลาปลานะเจ เก็บไว้ก่อนไหม
อะไรนะตี
มีไอปลาปลา
ปลาปลาคืออะไร อ๋อไอ้เกาะนะ
ไอยาไงเออปลาปลา
ตีตีมีช่องป่ะกูมีกูเก็บแมทคิดกับไอ้เกาะไว้อะ
มี มีเกาะเล็กอะช่องเก็บเกาะเล็กสามอัน
อ่ะงั้นงั้นงั้นตีโยนเกาะเลยทิ้งเลยกูมีเกาะเลยหกอัน
โอเค
อ้าวอย่างนั้นงั้นงั้น งั้นตีปลาทิ้งมันก็ได้ปลาทิ้งมันก็ได้ มันเหลือแค่อันเดียวเออปลาทิ้งไปเลยเก็บเกาะดีกว่า ตีมีเกาะเลยเท่าไหร่อ่ะ
มีสาม
เฮ้ยคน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 
ไอ้เหี้ย โดน
เออคิสเลฟฟิล
เจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์ ชิบหาย กระโดดตกตึกเจ
ไม่นะ
<laughs> ชิบหายละเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตีเดียวนี่หว่าหลายตีเลย
อะไรเจ
สัตว์เชียนี่ก็
กูอยู่ได้กูอยู่ได้
เป็นกติพออยู่กัน
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปช่วยตีเข้ามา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 กูเข้ามากูมันมันหามันหาไม่เจอ
เฮ้ยหลบถังขยะก็ได้นะ
นี่นี่มันตีเดี๋ยวช่วยกันช่วยกัน เข้ามาเลยเข้ามาเลย มามามา เฮ้ยอยู่ข้างขวากูเลย ตีตีมีตีมีไม่คิดป่ะหรือไม่มี
มีเกาะ
เดี๋ยวกูไม่คิดได้กูไม่ไม่คิด เดี๋ยวมาแล้วระวังนะ มันมันยิงกันอยู่ไปไปไปปอม
เฮ้ยมันยิงกันอยู่ โอเคโอเค
ปอมมันยิงปอมมันยิงกันไป
ไอ้สัตว์เอ้ยกูตายโง่อีกแล้วเชีย <coughs> เฮ้ยเราอยู่นอกวงเจ
เอามาเอา
มาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพชรตีทำไมเนี่ย
มาเร็วเจ
ตีกูไม่ที่ดิกูไม่ที่ดิกูไม่ที่ดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้มี
ทันปะ
มียามียา
ตีนี่นี่ต้องกูต้องกูต้องกู
เฮ้ยมันมันมันตามกันไปเว้ยมันตามกันไป
โอเคโอเคฮิวกันฮิวฮิวเสร็จกันตีตีเพิ่งตีเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้อย่าเพิ่งสู้ตีแปดคนแปดคน รอจนหมดเข้าสู้ รอมันสู้กันตัดตัดกำลังไปอย่าเพิ่งสู้ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเคโอเค โอเค อยู่หลังต้นไม้
รอรอดูใครใครคนตายใครคนตายแล้วเปิดเลย
แหมบิน เฮ้ยฝั่งซ้ายก็มี
งั้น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 ตีตีตีเพิ่งอย่าเพิ่งยิงไงอย่าเพิ่งยิงเปิดตุดรอรอให้มันยิงกันเสร็จก่อนมันเป็นสองตี ตอนตอนนี้คือคือเราหาตีที่สามไม่เจอไปตอนนี้เหลือแค่สี่ตี
เจเจกูไปกูไปอยู่กูไปอยู่ฐานมัน
ไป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 เลย ตีข้างบนข้างบนเป็นสองคนสู้กันอยู่
โอเคโอเค เจเจรถรถรถ
มันฮิวกันอยู่ข้างบนอ่ะ
นั่งรถนั่งรถได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยเราต้องเข้าวงด้วยแล้วเนี่ย
ตีตีถอยเข้าวงเอาไปเข้าวงเลยถอยเลยไม่สู้ไม่สู้
ไปไปไปไม่ไม่ไม่เจเจมึงขับมึงขับ
อ้าวกูเป็นคนขับอย่า
เจมึงคนขับ
ไม่เห็น
ไม่ได้เจไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออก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 
แม่ง
ชิบหายซวยซวย
อีก
มาได้ปะ
กูโดดได้กูโดดได้กูโดดได้ไปไปไปเลย
กูกูมียาอยู่กูมียาอยู่
ไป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 หนีก่อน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 ตอนนี้เราสามตีแล้ว
มีตัวจะ
เดี๋ยว บนหัวกูก็มีตีเดี๋ยวละ
มีตัวจะเอากู กูกำลังวิ่งไป
ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์
กูกำลังวิ่งไป โอ้ยเฮียพ่อมึงไอสัตว์ทางขวาก็มี
ตีไดโนเสาร์กัดกูอะ
ได้ได้ได้
ไม่ไม่ตีตีนี่ตีกูกูกูหนีได้กูหนีได้
เจข้างบนข้างบน
ใช่ไงมันยิงกูอยู่กูกันเหล็กอยู่เอาเอาเหล็กกันอยู่
พ่อมึงไอ้เฮีย สัตว์เฮียไดโนเสาร์เฮียนี่นะ
บนหัวยิงกูอยู่อะ
คุย ชิบหายละ เจเราเล่นข้างล่างได้แต่เราต้องสร้างอ่ะ แต่กูว่าไม่คุ้มว่ะไอ้เหี้ย
เราเราสู้ไม่ไหวอะตีเราของเราไม่เยอะพอ ตอนนี้ของกูจะหมดแล้วเนี่ย
กูของสร้างน้อยมากไอ้เหี้ย
ตีตีเราเราเราอย่าเพิ่งประจด ไปไปเลยไปไปเลยเราอย่าเพิ่งประจด ไปไปให้มันยิงไปไปให้มันยิงไป มันยิงอยู่มันยิงอยู่เดี๋ยวกูเราฟังเสียงอยู่
เหี้ยไดโนเสาร์เหี้ย
ไดโนเสาร์จะไม่ใช่คนนะ
กินกัน เจ
ตีมีที่โดดปะ
ไม่มีเลย
งั้นงั้นงั้นเราต้อง
แย่
sneak ละไม่ไม่ตีเราเราต้อง sneak เราต้อง sneak ทั้งนั้นอ่ะ กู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 จะทางชานี่นะตีตีตรงนี้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปข้างบนนี้เว้ยแต่ว่าเราต้องค่อยๆไปเพราะว่าข้างบนมีข้างบนมีตีหนึ่ง
โอเคโอเค
แล้วก็ด้านซ้ายมีตีหนึ่งเมื่อกี้เท่าที่กูเห็นอ่ะ
โอเค ได้ได้
รอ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 มองบีบ ของกูจะไม่เหลืออะไรละ
เดี๋ยวเราไปตุ๋ยมันเอาไม้ ไปเร็ว
ไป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 เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกตี
กูได้ยินเสียงคนบินมา ใช่วะ
ไปไปไปพยายามสร้างพยายามสร้างกำแพงนี่ถ้าถ้าถ้ามันยิงมากดสร้างเลยรอรอรอมันอยู่คนใดคนหนึ่งอ่ะ มันยิงกันอยู่ตี
นี่นี่
ตีตีเอาเนี่ยเอาขวาเอาขวาตีเอาขวาเอาขวา
โอเคโอเค
ยังยังสู้อยู่สู้อยู่เห็นไหมนะ
โอเคโอเค
โดด โดดไปตาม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  ตามตามแต่ไม่ต้องยิงนะตีตามแต่ไม่ต้องยิงนะ
โอเคโอเค
เราให้มันทำให้มันสู้กันเองอย่าเพิ่งสู้ เราอยู่ในวงตอนนี้เราอยู่ในวง
โอเคโอเค
คุยละคุยละอยู่บนนั้น
เฮียซอมบี้เฮีย ทำหนึ่งว่ะตื่นเต้นว่ะเจ
ตายหนึ่งตายตายหนึ่งตายหนึ่งแล้วตีตายหนึ่งตาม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 มันตายหนึ่งมันตายหนึ่งแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ตีก่อนเลยกดเลยกดเลยมันโดนฟาฟิลมันโดนฟาฟิลบีบกดเลย
เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดด อยู่บนหัวอยู่บนหัว
อ่า
มันกลับไปมันกลับไป ตายตายตาย
สวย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 เหลือคนเดียวคนสุดท้ายตี ยิงกดยิงกดยิงกดหายให้มันแตก
ฟอสฟิลฟอสฟิล นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เจ
เราได้วงติดเราได้วงเราได้วงยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆมันมันฮิวมันฮิวอยู่ก็เห็นมันฮิวก็เห็นมันฮิว ยิงกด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  มันโดนลอยมันโดนลอยบีบเดี๋ยวมันต้องโดดมา
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
กูกินยาก่อนนึงนะ
ได้ได้ได้
มันโดนบีบดิมันโดนบีบกดเรื่อยๆกดเรื่อยๆเลย
ไอ้เหี้ย ชิบหาย
มันสร้างกัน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 
อุ้ยเชี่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 ย
ตีซ่อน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 กินก่อนกินกินอะไรก่อนกินอะไรก่อน
โอ้ยพ่อมึงซอมบี้เหี้ย
ก็แตก
โอเคโอเค
ก็แตกก็แตกก็แตก สัตว์แม่งเล่นดีชิบหายเลย
มันมีเหี้ยนั่นเยอะจังวะ มันอยู่ในวงนะมันอยู่มันอยู่ในเหล็กเหี้ยนั่นอะ
อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันต้องออกมาติเดี๋ยวมันต้องออกมา
ไหววะเจ เหี้ย
ก็กระสุนก็จะหมดแล้วเหลือหกสิบนัดตอนเนี้ย ตีทำลายฐานได้ยิงยิงทำลายฐานมาเลยพอไหวปะ
ได้อยู่ได้อยู่
กระสุนก็จะหมดแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดแล้ว ไม่มีของสร้างสู้แม่งเลย
ตรงกูตีตรงกู แม่งเอ้ย มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนแม่งเอ้ย บนหัวตี
อู
สวย้นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยชนะแบบเออเออไอ้สัตว์ <laughs> กูไม่ได้ทำเหี้ยเลยเลย โอ
นั่นแหละต้องเล่นเด็กดิ
้ ไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ย
มึงรู้ว่าของสร้างกูโคตรน้อยอ่ะไอ้เหี้ย กูสร้างแบบโคตรประหยัดงบอ่ะ
เมื่อกี้กระสุน ยากูหมดแล้วอะยิงไปสามร้อยนัดอะแล้วกระสุนลูกซองค่ายี่สิบนัดเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย แม่งพลาดด้วยแหละไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กระสุนเอมันน่าจะหมดตีมันใช้มันใช้
คิดว่าวันช็อตกูจะตาย
เอ็ม จี ยิงตัวเอก็หมดเหมือนกัน
แต่เมื่อกี้กูเสี่ยงมากเลยนะเพราะว่ากูกินเกาะไปแค่เดียวเองแล้วเลือดเหลือเจ็ดสิบ เจ็ดห้า
อืม
ดีแล้วพกแบนเดดมาไอ้เหี้ย เอาวะไอ้สัตว์
บอกแล้ว
ทำ quest ไอ้เหี้ย
ต้องอย่างน้อยต้องคนหนึ่งพกพกพกยาก็พกเกาะ
อะไร
เดี๋ยวทางดาวกูขอเล่นดิใช้ได้ดอน <laughs> เราต้องเล่นดัดใจเย็น
โอ้สมัย